ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ที่ติดตามช่องชาละวัน ชาแนลนะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับไม่ได้ลงคลิปมานานเลย เนื่องจากว่า ผมไม่สบายนะครับ ก็เลยหยุดไปสัก นานพอสมควรครับโควิดเล่นงานเอาแย่เลย ครับตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับร่างกาย โอเคพอที่จะมา ไลฟ์สดให้ เพื่อนๆทุกคนได้ชมพระสวยๆงามๆที่ผม ปิดไว้แต่ยังไม่ได้ไลฟ์ยังไม่ได้ลง YouTube ให้เพื่อนๆได้ชม นะครับมันมีลงไปบ้างแล้วแต่ยังเหลือบางส่วนที่ยังไม่ได้ลงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะให้มาดูรุ่นนี้นะครับรุ่นที่ผมปิดมาเพิ่ม แล้วยังไม่ได้ น่าจะเป็น EP 2นะครับน่าจะเป็น EP 2นี่ครับ รุ่นนี้แหละครับ หลวงพ่อรวย อัคคสาโรนะครับ เนี่ยวัดมาบตาพุธจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งเป็น อีกเกจิหนึ่งนะครับภาคตะวันออก ที่กำลังมาแรงอยู่ช่วงนี้ซึ่งผมก็มี อยู่บ้างแล้วแต่ มันปิดมาเพิ่มก็เลยเอาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่มาเพิ่มอีก3เหรียญนะครับนี่ เดี๋ยวเปิดเลยครับ นี่เป็น EP 2นะครับเนี่ย เหรียญ หน้ายักษ์มงคลเศรษฐี รวยทวีคูณนะครับเดี๋ยวไปชมมาเลยครับผม เหรียญที่1นะครับ ที่ปิดเพิ่มมานี่ครับ นี่เลยครับ นี่ครับ เพื่อนๆ ทองคำคุณจนครับทองคำคุณจน อันนี้เนื้อทองทิพย์นะครับลงยาแดงพื้นแดงขอบแดง ลงยาพื้นแดงคุยพื้นขอบแดงนะครับเหรียญนี้เป็นที่นิยมมากผมปิดมาเพิ่มอีกหนึ่งองค์นะครับ ซึ่งผมมีอยู่แล้วองค์หนึ่งองค์นี้ปิดมาเพิ่ม นะครับก็เลยมาลงให้เพื่อนๆดู นะครับนี่ครับดูด้านหลังครับ นี่ รายการที่18นะครับเพื่อนเพื่อนถ้าจะไปหาหรือว่า สนใจเหรียญนี้หรือว่าอยากได้ก็ไปหานะครับรายการที่18 210ครับเลขโค้ด นะครับนี่ ครับ นี่ ทองทิพย์ คุยพื้นแดงขอบแดงครับมา1เหรียญแล้วไป1เหรียญแล้วนะครับต่อไปเหรียญที่2 เหรียญที่สองอันนี้เป็นเหรียญนี้เป็นชุดกรรมการนะครับที่ผมปิดเพิ่มมานะครับ ชุดกรรมการมีมา2เหรียญ นี่นะครับให้เพื่อนได้ชมกัน ให้ชมไปเลยครับนี่ ชุดกรรมการนะครับ สวยงาม นี่เลยครับชุดกรรมการ เป็นทองทิพย์เหมือนกันครับลายธงชาติ ทองทิพย์ลายธงชาตินะครับอันนี้ ชุดอยู่ในชุดกรรมการนะครับมีอยู่3ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมี3เนื้อ อัลปาก้า2ทองทิพย์1นะครับ รู้สึกอีก อัลปาก้า2จะเป็น ผมก็ได้มาเหรียญหนึ่งแต่เหรียญหนึ่งเป็นลายเสือขาวผมไม่เอา นะครับอันนี้นี่ครับดูครับหลวงพ่อรวยนะครับนี่ หลวงพ่อรวยหลวงพ่อรวย วัดมาบตาพุธนะครับนี่ด้านหลังเป็นอย่างนี้เลย อันนี้เลขโค้ด2หลักนะครับ ที่ผมปิดมาคือเลขโค้ด2หลักครับ25ครับ เลขโค้ด25ครับผมเหรียญนี้ สวยงามครับหลวงพ่อรวย ใครยังไม่มีให้ไปหานะครับตอนนี้ยังพอหาได้อยู่ ราคาก็ไม่สูงนัก นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ มีแล้วก็ เก็บไว้นะครับเพราะว่าอนาคตไกลแน่นอนครับ ผู้สร้าง amulet ผู้สร้างดีครับรุ่นนี้ นี่เหรียญที่2ผ่านไป นี่เหรียญที่3นะครับ นี่ครับ นี่คือเหรียญที่3นี่เหรียญที่3นี่ครับ นี่ก็อยู่ในชุดกรรมการอยู่เหมือนกันครับ นี่ครับ หลวงพ่อรวย ชุดกรรมการอีกเหรียญหนึ่งครับนี่เหรียญ นี้ เหรียญแรกเลยแล้วก็มีเหรียญที่2เป็นลายเสือ อะไรสักอย่างเสือขาวเสือดาวอะไรสักอย่างนะครับ ผมไม่เอามาผมเอามาแต่2เหรียญนี้ เนี่ยครับลายธงชาติ นะครับนี่ ลายธงชาติ ข้างหลัง เลขโค้ด300ครับ นี่ครับสวยงามครับหลวงพ่อรวยรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้ราคาเหรียญหาก็ยังไม่แพงเท่าไหร่ยังพอได้เก็บได้อยู่ครับ ชาละวันชาแนลก็เก็บมาได้เพิ่มมาอีก3เหรียญครับ3เหรียญเนี่ยครับ นี่2เหรียญแล้วนี่อีกเหรียญหนึ่งครับ นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ๆยังไม่รู้ก็กดไปย้อนดูด้านหลังได้นะครับว่า มีพระรุ่นไหนบ้างอะไรบ้างสวยๆงามแค่ไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับผม เวลาผมลงคลิปมา เพื่อนๆจะได้ เห็นแล้วก็ได้เข้ามาชมพระสวยๆงามๆนะครับสำหรับ คนที่ติดตามอยู่แล้วก็รู้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องบอกอะไรมากมายครับก็ดูพระที่สวยไปเรื่อยๆนะครับสนใจเรื่องไหนก็ทักทายมาแบ่งปันได้ก็แบ่งนะครับผมจะลง ไลน์ลงเฟซไว้ท้ายคลิปทุกคลิปนะครับติดต่อมาแต่ผมอยากให้ติดต่อที่ไลน์มากกว่านะครับถ้าติดต่อไลน์นะมันจะเร็ว นะครับถ้าเฟซมันจะช้าหมายถึงว่าผมไม่ค่อยเล่นเฟซเท่าไหร่นะ เล่นไลน์ส่วนใหญ่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับ กดให้กำลังใจชาละวันชาแนลนะครับวันนี้ชาละวันชาแนลก็มีเพิ่ม3เหรียญก็คงจะแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นรุ่นอะไรก็คอยติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปจนจบนะครับขอบพระคุณมากนะครับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ สวยงามมาก